เอา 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 บั้งนี้ บั้งนี้เป็นได แตกบ่
แตก นั่นแตกอยู่เทิงพุ้น
โอ้ พุ้น ขึ้นมาละ ขึ้นต่อกัน ขึ้นต่อกันมาเลยบัดนี้ โอ้ หลายเมตรแท้ นี่ ผู้ใดอยากได้ยินเสียงบัดนี้ เสียงมาแล้ว <coughs> บั้งไฟแสน โอ้ บั้งไฟ 10 ล้านเลย โอ้ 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 ป๊าด แตกอยู่เทิงชั้นบรรยากาศพุ้นน่ะบัดนี้ นะครับ ระบบป้องกันเหนืออิสราเอล ตึม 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 อยู่พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ แตกทั้งเทิงพุ้น พุ้นน่ะ ขึ้นอีกแล้วพุ้นน่ะ ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว
พุ้นน่ะ เห็นบ่ แดงๆ อยู่พุ้น แม่นเบิดเลยพุ้นน่ะ
ป๊าด เฮาสิบ่พอเข้าหลุมหลบภัยแล้วบ่
พุ้นน่ะ แตกอยู่ชั้นบรรยากาศพุ้นน่ะ
บ่พอเข้าหลุมหลบภัยบ่เฮา
มันอยู่ไกลอยู่
โอ้ ดอกนี่
พุ้นน่ะ
คือสว่างใช่ปะ
เออ คืองามเลยว่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แล่นเร็วๆ อยู่ทางพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตาดีนะพุ้นน่ะ
เอาแล่นลงเลยพุ้น
เอา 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 พุ้น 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 เม็ดนั่น เม็ดนั่น แตก แตก ตึม โอ้ย ลง ลง ลงแล้ว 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 พุ้น นั่น ลงแล้ว ลงแล้ว เออ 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 เอา อู้ แตกแล้วนี่ แตก แตกแล้ว แตกแล้ว เอา ทางนั้นก็หัวก็ขึ้นบัดนี้ เออ เออ เอา แตกแล้ว แตกแล้ว งูแตกทั้งฟ้าพุ้นบัดนี้ นอกชั้นบรรยากาศ ขึ้น ขึ้นอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อีกแล้ว เอา ทางหนึ่งขึ้น ทางหนึ่งลง ตึม ตึม บ่ต้องอยากเบิ่งดอก เข้าหลุมหลบภัยเพิ่นว่า ตึม เอา เบิดคืนสอดแจ้งแล้ว บ่ได้นอนดอกมื้อนี้ เอา ปัว เตรียมภาพอยู่บ่ล่ะ เทิงชั้นบรรยากาศพุ้นน่ะ เอา
พุ้นน่ะ แม่นเบิดพุ้นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งดีๆ นะ
ป๊าด เอา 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 พุ้น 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 ป๊าด มันยิงมาคักมาแน่แท้อีหลานไหม ตกแล้ว ตกไฟฟ้าพุ้นนี่นะ ตกไฟฟ้าพุ้นนี่นะ ป๊าด บ่แม่นฝนยาวตกเด้นี่ ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออ ไปแม่เฮา เข้าหลุมหลบภัยแม่เฮา เอา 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 หน่วยนี่แม่ หลอดมาใส่นี่ ตกเลบานอนเหรอ ลูกเนี่ย เออ ลง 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 ขึ้นเทิงเขา ค่อยสิเห็นได้เนี่ย
เราไปเบิ่งเทิงเขาไป
โอ้ย แม่นแมวน้อยตื่นตกใจแล้ว ตายแล้วบ่หน่อย
โอ้ย แมวน้อยว่าซั่นสิว่า
ไปเบิ่งเทิงเขาไป มันจังมืด เบิ่งบักโน่มันหันกล้องกลับไปกลับมาอยู่พุ้นน่ะ ลูกน้องกูเฮ็ดอิหยังอยู่ ยามนี้มันหันกลับมา บัดนี้มันหันไป
บ่ได้อาบน้ำง่ายดอกเด้อบัดนี้
มันหันกล้องไปทาง ยามนี้มันหันมาทางนี้ แล้วก็โทรมา เขาลุกรถให้เนี่ย เบิดแล้วสุด
แม่ง
เนี่ย เปิดไฟแล้วหันมาเลย
โอ้ เสียงแตกถึงเขาพุ้น
พุ้นน่ะ เหยียบยืนอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ไม่ได้ยินเสียง
พังเบิดแล้วว่ะ พุ้นน่ะ
โอ้ พุ้นน่ะ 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 ลงแล้วพุ้นน่ะ
สกัดเลยแล้วเลย
ลงฮอดบ่น้อนั่น
ถ้ามันมีแสงสกัดเลย นั่นก็มีข่าวด่วน
อิหร่านมันอยู่ฝั่งนี้ อิหร่าน
ลงอิสราเอล
ลงหลาย ลงเทลอาวีฟหลายลูกอยู่ เอานะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ สถานการณ์ในอิสราเอลนะครับ